สวัสดีครับ สมาชิกหวยลาว หวยฮานอย หวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวนะครับ งวดประจำวันที่ 2 มิ.ย. 66 นะครับ เป็นงวดแรกของเดือนมิถุนายนนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เราจะยกตัวเลขของวันที่ 31 นะครับ มาคำนวณนะครับ ลาว 5 ตัวของวันที่ 31 นะครับ หลัก 10 สูตร 5 คงที่ หลักหน่วยสูตร 2 คงที่ ลาว 5 ตัวของวันที่ 31 ก็จะมีนะครับ 0 7 9 2 2 ยกมาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ มาดูที่หลัก 10 นะครับ 2 0 เป็น 0 9 4 36 ดึง 2 มาบวก 5 คงที่ หลักหน่วยนะครับ ดึง 0 มา 9 มา 2 คูณ 4 เป็น 8 บวก 2 คงที่ ก็จะได้นะครับ หลัก 10 นะครับ 0 บวก 6 บวก 2 บวก 5 กับ 13 หลักหน่วยนะครับ 0 บวก 9 บวก 8 บวก 2 กับ 19 โอเค ก็จะได้นะครับ 39 สรุปแนวทางหวยลาวนะครับ สูตร 2 ตัวตรงไปกลับบนล่างก็คือ 39 93 ตัวกันนะครับ 19 91 13 31 แล้วก็จะมีอีก 3 สูตรใหม่นะครับ ผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะคัดให้เลยทั้ง 3 สูตรนะครับ สามสูตรใหม่ก็จะมีนะครับ 21 12 55 02 20 ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่น 3 วิ่ง 9 ประมาณนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ